สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BU Academic Talk นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันอาจารย์พิชยาพรแสงผู้วงศ์จะมาเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ โดยในวันนี้นะคะ เราอยู่กับวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์ที่จะมาแลกเปลี่ยนให้ความรู้พร้อมกับให้คำตอบด้านเศรษฐศาสตร์กับเราค่ะ คือรองศาสตราจารย์ดร.ป่านจินดาพงศ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะที่ดร.ป่านให้โอกาสกับรายการ BU Academic Talk ของเราที่จะมาร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐศาสตร์ค่ะถ้ายังไงจะขออนุญาตเรียกรองศาสตราจารย์ดร.ป่านว่าอาจารย์ป่านนะคะสำหรับคำถามแรกที่อยากจะสอบถามอาจารย์ป่านก็คือว่า ซึ่งดิฉันคิดว่าเป็นปัญหาที่หลายๆคนก็ต้องสงสัยเหมือนกันแท้ที่จริงแล้วเศรษฐศาสตร์คืออะไรคะ อยากจะให้อาจารย์ช่วยอธิบายแล้วก็ยกตัวอย่างพร้อมกับเช่น case study อะไรประกอบด้วยที่เกี่ยวข้องกับในชีวิตประจำวันของเราอะค่ะ
คือเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะครับ หลายๆคนจะเข้าใจว่าเป็นการศึกษาเกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจ แล้วก็การดำเนินงานของระบบเศรษฐกิจในการวัดค่าต่างๆ เช่นรายได้ประชาชาติ เงินเฟ้อ การว่างงาน นั้นจริงมันก็คือเศรษฐศาสตร์นะครับ แต่เป็นเศรษฐศาสตร์ที่เราเรียกว่าเศรษฐศาสตร์มหภาค ในการมองภาพรวมของระบบเศรษฐกิจที่จริงๆแล้วมันก็เป็นผลมาจากองค์ประกอบย่อยๆ ซึ่งถ้าเรามองไปถึงลึกๆลงไปที่องค์ประกอบย่อยๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ผู้บริโภค ผู้ผลิต ผู้ค้า หรือรัฐบาลเนี่ยเรามองว่าเขาตัดสินใจยังไงเนี่ยจะเป็นการศึกษาเศรษฐศาสตร์ในลักษณะที่เรียกว่าเศรษฐศาสตร์จุลภาค ซึ่งในหัวข้อของเศรษฐศาสตร์จุลภาคเนี่ยมันก็กว้างมาก เพราะว่าเราให้ความสำคัญกับทุกปัญหาที่จริงๆแล้วผู้ที่ตัดสินใจเนี่ยมีวัตถุประสงค์ แล้วก็เลือกใช้ทรัพยากรเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์นั้นๆ ซึ่ง อย่างง่ายๆนะครับ เราตื่นมาตอนเช้าเนี่ยเราก็ต้องคิดแล้วว่าวันนี้เนี่ย 24 ชั่วโมงของเราที่เราจะเจอในวันต่อไปเนี่ยนะครับ เราจะแบ่งเวลายังไง เราจะทำงานเท่าไหร่ เราจะใช้เวลากับครอบครัวกี่ชั่วโมง จะนอนกี่ชั่วโมง พักผ่อนกี่ชั่วโมง ก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของแต่ละคน ซึ่งอาจจะมีไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะบอกว่าอยากมีรายได้สูงสุด บางคนอยาก เก็บออมไว้ให้ลูก ให้ลูกมีมากที่สุด บางคนอยากมีสุขภาพที่ดี บางคนอยาก เกษียณ 50 ทำงานน้อยๆ เนี่ยนะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันเหล่านี้ก็จะทำให้แต่ละคนเนี่ย มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่แตกต่างกันไปก็ เนี่ยก็เป็นตัวอย่างง่ายๆว่าเราก็เจอกันอยู่ทุกๆวันนะครับ
นะคะก็พอจะเริ่มได้ไอเดียแล้วนะคะว่าเศรษฐศาสตร์มันคืออะไร นอกจากนี้เนี่ยดิฉันได้ยินมาว่าอาจารย์ทำวิจัยด้วยที่เกี่ยวกับด้านเศรษฐศาสตร์ซึ่งเป็นวิจัยที่น่าสนใจมากนะคะอยากจะให้อาจารย์ช่วยเล่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องวิจัยของอาจารย์แล้วก็วิจัยชิ้นนี้มันสามารถไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้างคะ
คือการทำวิจัยทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะครับจริงๆเราก็มี2แนวทางแนวทางแรกเนี่ยจะเป็นแนวทางทฤษฎีซึ่งการใช้เครื่องมือทางคณิตศาสตร์เยอะมาวางแบบจำลองสถานการณ์ต่างๆแล้วก็ใช้คณิตศาสตร์เนี่ยแก้ปัญหามาว่าเราควรจะทำยังไง แล้วก็ได้ผลออกมาที่เป็นทฤษฎีไปอธิบายเพื่อคนที่เอาไปใช้เนี่ยก็นำไปประยุกต์กับความเป็นจริงสภาพปัจจุบันแต่อีกแนวทางหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการเก็บข้อมูลก่อนเราเรียกว่าเชิงประจักษ์ก็คือดูว่า อะไรมันเกิดขึ้น พยายามใช้เครื่องมือทางสถิติเข้ามาหาข้อสรุป ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างเช่นเรื่องการออมเนี่ยเราการออมเงินอย่างถ้าผมทำทฤษฎีเกี่ยวกับทาง ศึกษาทางทฤษฎีเนี่ยเราก็จะมีโมเดลว่าคนคนนี้มีวัตถุประสงค์อย่างนี้ คนนี้อยากเกษียณเร็วจะออมวันนี้เท่าไหร่คนนี้ไม่ชอบความผันผวนในรายได้ควรจะออมเท่าไหร่แล้วก็มีข้อสรุปออกมาว่าอะไรที่ทำให้คนออมมากออมน้อยแต่ถ้าในเชิงประจักษ์เนี่ยก็จะเป็นการไปสำรวจมาดูว่าแต่ละคนเนี่ยออมเงินเท่าไหร่ยังไงกันบ้างและแต่ละคนมีลักษณะเฉพาะตัวยังไงทำให้เราสามารถสรุปออกมาได้อย่างล่าสุดที่น่าสนใจที่ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือมีคนเขาบอกว่า นอกจากเรื่องที่เราเห็นกันอยู่อย่างเช่นรายได้ สถานการณ์ทั่วไปเนี่ยนะครับการใช้ภาษาเนี่ยก็ทำให้คนเราออมแตกต่างกันได้เพราะว่าในอย่างหลักไวยากรณ์บางภาษาซึ่งมีการแยก ปัจจุบันกับอนาคตเนี่ยเราเรียนภาษาอังกฤษเราก็จะมี present tense future tense ใช่ไหมครับหรืออย่างภาษาไทยที่มีการใช้คำว่าเราจะทำโน่นจะทำนี่ในอนาคตเนี่ยการโครงสร้างภาษาแบบนี้ทำให้เรามองเห็นว่าอนาคตเนี่ยมันไกลจากความเป็นจริงทำให้คนเนี่ยออมน้อยให้ความสำคัญกับอนาคตเนี่ยน้อยก็จะมีการรักษาสุขภาพที่น้อยกว่าบางภาษาที่ไม่แยกระหว่างปัจจุบันกับอนาคตคือสามารถเข้าใจได้โดยไม่ใช้คำว่าจะ มันจะเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นตัวการที่ทำให้เราคนเราเนี่ยผัดวันประกันพรุ่งนั่นก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจแต่คือสำหรับผมเนี่ย research ที่ผมทำจริงๆแล้วเนี่ยเป็นในเชิงทฤษฎีก็ไม่น่าสนใจขนาดนั้นแต่ว่ามันก็สามารถหาข้อสรุปอะไรบางอย่างได้ อย่างเช่นผมมีงานอยู่ที่กำลังทำอยู่เนี่ยนะครับที่ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทฤษฎีการสื่อสาร ซึ่งก็เป็นตัว แบบจำลองว่าเรามีผู้พูดกับผู้ฟังใช้กลยุทธ์ยังไงมีการใช้ทฤษฎีเกมหรือ game theory เนี่ยมาหาว่าดุลยภาพของการสื่อสารอยู่ตรงไหนในบางสถานการณ์ที่ผู้ฟังเนี่ยไม่ทราบว่าผู้พูดมีเจตนายังไงอย่างเช่นสมมติว่าอาจารย์พิชยาพรรถเสียไปหาช่างช่างบอกว่าต้องเปลี่ยนทั้งหมด ใช้เงินเยอะมากกับซ่อมก็ได้อย่างเงี้ยครับซึ่งถ้าเป็นช่างที่ไม่ดีเนี่ยเขาก็อาจจะอยากให้เปลี่ยนตลอดแต่ถ้าอยากให้เปลี่ยนตลอดคุณเป็นลูกค้าไปก็รู้แล้วว่าอู่นี้เนี่ยไม่น่าไว้ใจใช่ไหมมันก็ต้องมีภาวะดุลยภาพว่าช่างเนี่ยควรจะพูดยังไงเพราะฉะนั้น มันก็ในชีวิตประจำวันนะครับ อย่างอาชีพอาจารย์เนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าชอบมีเด็กนักเรียนมาขอให้เขียนจดหมาย recommendation ให้ ถ้าเราอยากจะช่วยเด็กเราโม้ตลอดเวลาคนที่รับจดหมายจากเราไปเนี่ยก็รู้สึกเหมือนกับว่าอาจารย์คนนี้โม้ตลอดจดหมายไม่น่าเชื่อถือ เราก็ต้องมี เทคนิคในกลยุทธ์ของผู้พูดว่าควรจะโม้ยังไงให้มันน่าเชื่อถือ คือถ้าพูดง่ายๆมันก็เหมือนกับว่าถ้าเราจะโกหกหรือพูดอะไรบางอย่างเนี่ยทำไงให้มันน่าเชื่อถือก็ไม่ได้ว่าอยากให้คนโกหกนะครับ แต่คือก็จะเป็นการนำเสนอทฤษฎีว่า สื่อสารยังไงเนี่ยให้มันน่าเชื่อถือ และผู้ฟังก็ควรจะแปลข้อมูลยังไง นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ผมทำอยู่ครับ
นับว่าเป็นวิจัยที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ซึ่งดิฉันได้ไอเดียใหม่ๆ แล้วก็เริ่มเล็งเห็นแล้วเราว่าเศรษฐศาสตร์มันมีความสำคัญ แล้วมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรานิดเดียวมันไม่ได้ไกลอย่างที่คิดเลยนะคะ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งค่ะอาจารย์ ดิฉันเคยได้ยินมุมมองที่เขาเคยพูดกันว่าเศรษฐศาสตร์นั้นน่ะมันมีความสำคัญมากนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับหลายๆสาขาวิชาอาชีพมากมายเลย อยากจะให้อาจารย์ช่วยขยายความตรงนี้ให้หน่อยค่ะ
คือก็อย่างที่บอกนะครับ อย่างถ้าทำวิจัยในเชิงทฤษฎีเนี่ยต้องใช้เครื่องมือทางคณิตศาสตร์เยอะมาก อย่างตอนผมเรียนปริญญาเอกก็ต้องไปลงวิชาของภาคคณิตศาสตร์ เพื่อเสริมความรู้ แต่ถ้าใครที่ทำในเชิงประจักษ์เนี่ยก็ต้องมีความรู้ในเรื่องของสถิติ หรืออาจจะต้องใช้ computer programming เนี่ยที่ซับซ้อน ก็ต้องรู้หลักการทำงานของคอมพิวเตอร์ด้วย แล้วก็การที่นำไปประยุกต์ใช้นะครับ แล้วก็มีประยุกต์ใช้ได้หลายเรื่อง ในทางรัฐศาสตร์ก็ใช้เยอะ ก็อย่างเช่นเราต้องมาดูว่ารัฐบาลเนี่ยควรจะทำยังไงคณะพรรคการเมืองเลือกตั้งแข่งขันกันยังไง มันก็มีทฤษฎีเศรษฐศาสตร์มาสนับสนุนอยู่ ในทางกฎหมายก็เช่นกันเนี่ยอาจารย์ก็คงทราบเราก็มีการศึกษาผลกระทบในทางกฎหมาย ในแง่ของเศรษฐกิจ ในแง่การตีมูลค่าทางเศรษฐศาสตร์อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ในระยะหลังๆเนี่ยในทางทฤษฎีการตัดสินใจที่ผมสนใจเนี่ยก็จะมีการนำ ทฤษฎีทางจิตวิทยามาใช้เยอะ เพราะว่าอย่างบางทีเรา คำนวณทฤษฎีออกมาได้ผลข้อสรุปออกมา เราอยากรู้ทฤษฎีนี้ได้จริงไหม เราก็มาทดลองในห้องแลบ ลองดูว่าคนเราเนี่ยประพฤติยังไงเมื่อเทียบกับ ทฤษฎีที่เราทำนายเอาไว้ ซึ่งบางครั้งมันก็มีเหตุผลทางจิตวิทยาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เราก็พยายามปรับปรุงทฤษฎีโดยใช้ ผลทางจิตวิทยาเข้ามาประกอบ ในล่าสุดเนี่ยก็มีไปถึงขั้นว่าระหว่างที่เราตัดสินใจเนี่ยสมองทำงานยังไง ก็เป็นสาขาใหม่ที่เรียกว่าneuroeconomics นะครับ ก็คือมีการสแกนสมองขณะตัดสินใจด้วยว่าสมองส่วนไหนทำงานระหว่างในขณะที่เราอยู่ในสถานการณ์นี้สถานการณ์นั้น มีการจับดูตา eye tracking ดูว่าตาเรามองอะไรขณะที่ตัดสินใจ มันก็มีความเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้น มันเป็นแนวโน้มของการทำวิจัยในเศรษฐศาสตร์ในอนาคตนะ
ขอบคุณมากค่ะดิฉันเริ่มเห็นมุมมองที่หลากหลายมากขึ้นแล้วนะคะว่าเศรษฐศาสตร์เนี้ยตอนแรกยอมรับเลยค่ะว่าจะเห็นแค่ว่าเศรษฐศาสตร์ตัวเลขแน่นอนแล้วก็เกี่ยวกับการคำนวณแต่ตอนนี้เริ่มเห็นแล้วว่ามันเกี่ยวโยงและก็เกี่ยวข้องกับในชีวิตประจำวันแล้วก็หลากหลายสาขาวิชามากมายเลยนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมวิชาสาขาเศรษฐศาสตร์ถึงเป็นหนึ่ง ในสาขาที่ได้รับเลือกที่จะมอบรางวัล Nobel Prize นะคะ ซึ่งอยากจะขอให้อาจารย์พูดเกี่ยวกับรางวัลโนเบลนิดนึง แล้วก็ยกตัวอย่างบุคคลที่ได้รับรางวัลโนเบลอะค่ะ
คืออย่างในสาขาเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาก็มีการมอบรางวัลให้ทั้งผู้ทำวิจัยในทั้งเรื่องจุลภาคและมหภาคนะครับ อย่างเมื่อปีที่แล้วเนี่ย 2012 เนี่ยผู้ที่ได้รับเนี่ยเป็นนักเศรษฐศาสตร์จุลภาค คือลอยแชปลีย์กับอัลวินรอสซึ่งจริงๆแล้วแชปลีย์เนี่ยเป็นนักคณิตศาสตร์มาก่อนเขาศึกษาปัญหาที่น่าสนใจเนี่ยหลายเรื่องมาตั้งแต่ 50-60 ปีที่แล้วนะครับ ปัญหาที่ทำให้เขาได้รางวัลเนี่ยเป็นปัญหาที่เขาทำกับ ผู้ที่ชื่อเดวิดเกลซึ่งเสียชีวิตไปก่อน เป็นเรื่องของการ matching ก็คือ อธิบายนะง่ายๆ อย่างเช่นว่ามีกลุ่มผู้ชายกลุ่มผู้หญิงจะ match กันเนี่ยดุลยภาพของการ match มันอยู่ตรงไหน กระบวนการ match กันระหว่างชายกับหญิงอย่างเช่น ชายหนึ่งคู่กับหญิงหนึ่งชายสองคู่กับหญิงสองเพราะดุลยภาพก็คือว่าหลังจาก match กันแล้วเนี่ยชายหนึ่งจะไม่ไปชอบหญิงสองมากกว่าหญิงหนึ่งและหญิงสองก็ไม่ได้ชอบชายหนึ่งมากกว่าชายสองอย่างเงี้ยเป็นภาวะดุลยภาพที่เรียกว่าเสถียร เป็นstable matching ซึ่งก็มันสามารถมาอธิบายให้กับกระบวนการต่างๆ ที่มีการ match กันอย่างที่เราเห็นในแวดวงการศึกษานะครับ ก็คือสอบเข้ามหาวิทยาลัย มหาลัยนี้ชอบเด็กตรงนี้ อีกมหาลัยหนึ่งก็รับเด็กอีกกลุ่มหนึ่งถ้าเป็นดุลยภาพกันก็แสดงว่าไม่มีเด็กคนไหนที่ชอบมหาลัยที่อยู่มหาลัยสองชอบมหาลัยหนึ่ง มากกว่ามหาลัยที่ตัวเองอยู่ แล้วมหาลัยหนึ่งก็ไม่ได้ชอบเด็กคนนี้มากกว่าเด็กที่ตัวเองรับเข้ามา ก็มีการมาศึกษาต่อๆกันมาภายหลังเนี่ยอัลวินรอสที่มาทำด้วยกัน research หัวข้อเดียวกันเนี่ยนะครับเขาก็ปรับปรุงมาใช้กับเรื่องต่างๆ อย่างเช่นว่า นักศึกษาแพทย์จะเลือกสถานที่โรงพยาบาลไปฝึกงานจะเลือกยังไงจัดยังไงให้มันมีประสิทธิภาพ ให้มันมีการเสถียรเนี่ยแหละครับ ก็ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจที่เขาให้รางวัลกันไปเมื่อปีที่แล้ว ส่วนปีก่อนหน้านี้นะครับ ปี 2011 เนี่ยเป็นด้านเศรษฐศาสตร์มหภาค คือทอมัสซาเจนกับคริสโตเฟอร์ซิมส์เนี่ยนะครับ คือท่านก็ดูเศรษฐศาสตร์มหภาคโดยมีพื้นฐานมาจากแต่ละคนผู้ตัดสินใจผู้บริโภคที่มีการคาดการณ์อย่างมีเหตุผล มีการคำนวณว่า นโยบายแบบนี้จะมีผลต่อการตัดสินใจของแต่ละคนอย่างไร แล้วก็จะมีผลกลับมาในทางเศรษฐกิจยังไง ก็เป็นการศึกษาที่น่าสนใจ เพราะว่าหลายคนก็จะให้ความสำคัญกับ อัตราเงินเฟ้ออัตราแลกเปลี่ยนอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับตัวแปรหรือราคาหุ้นหรืออะไรก็ตาม แต่อย่าง อันนึงที่น่าสนใจก็คือหลังจากที่ ทอมัสซาเจนได้รางวัลนี้นะครับ ซึ่งท่านก็ถือเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาเศรษฐกิจเนี่ย มีธนาคารแห่งหนึ่ง ชื่อ Ally Bank เป็นธนาคารออนไลน์ จ้างท่านไปเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ลองไปดูใน YouTube ก็ได้นะครับเป็นโฆษณาที่น่าสนใจคือลอง search Ally Bank กับทอมัสซาเจนเนี่ยเขาถามเขาเป็นจัดเหมือนกับสัมมนาเชิญทอมัสซาเจนมาแล้วถามว่า เนี่ยเป็นชนะ Nobel Prize มาเนี่ยบอกได้ไหมว่าอัตราดอกเบี้ยในอนาคตจะเป็นเท่าไหร่ ท่านก็บอกว่าตอบไม่ได้ ก็คือจริงๆแล้วมันก็คือมันไม่มีใครที่แบบว่าจะรู้อนาคตจะเป็นยังไงเพียงแต่ว่าทฤษฎีเนี่ยมันก็ช่วยอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นมาว่ามันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้แต่ในอนาคตเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนฉะนั้นจริงๆแล้วหลายท่านที่เจออาจารย์เศรษฐศาสตร์แล้วถามว่าหุ้นเป็นยังไงอนาคตหุ้นตัวไหนน่าซื้ออย่างเงี้ยจริงๆก็ไม่มีใครตอบได้ถ้าเราไม่ได้ติดตามหรือว่ามีข้อมูลเหนือกว่าคนอื่นนะครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะเป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่ประสบความสำเร็จนะคะและสามารถสร้างคุณูปการให้กับประเทศไทยแล้วก็สังคมได้นั้นควรจะมีคุณลักษณะยังไงคะแล้วก็จะมีปัจจัยอะไรที่เกี่ยวข้องอะไรบ้างคะอาจารย์
คือผมขอแยกตอบเป็น2ส่วนแล้วกันนะครับคือส่วนที่ คนที่จะศึกษาเศรษฐศาสตร์ระดับปริญญาตรีกับระดับปริญญาเอกแล้วกันนะครับคือในทางปริญญาตรีเนี่ยนักศึกษาที่จะเข้ามาศึกษาเศรษฐศาสตร์เนี่ยก็ควรจะมีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์พอสมควรคือไม่จำเป็นต้องเก่งมากนะครับแต่คือก็ต้องมีความสามารถในเชิงวิเคราะห์ว่า บางครั้งเนี่ย ถ้าเรา แก้ปัญหาในทางคณิตศาสตร์อาจจะดู ไม่ชัดเจนเราต้องมีทักษะในการคิดในเชิงเป็นภาพก็จะมีกราฟมีอะไรเยอะนะครับก็ แต่อันนึงที่ต้องเตือนไว้เลยว่าเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันไม่ใช่วิชาชีพคือไม่ใช่ เรียนเศรษฐศาสตร์ไปแล้วจะเป็นนักเศรษฐศาสตร์แต่คือถามว่าเนื้องานเศรษฐศาสตร์จริงๆแล้วมันคืออะไรมันบอกยากเพราะว่ามันเป็นขอบเขตเนี่ยมันกว้างมากฉะนั้นจริงๆแล้วผู้ที่เรียนเศรษฐศาสตร์ปริญญาตรีเนี่ยควรจะหาความรู้อื่นๆเพิ่มเติมด้วยติดตามข่าวสถานการณ์บ้านเมืองหรือว่าหลักสูตรที่ดีเนี่ยผมคิดว่าควรจะให้เด็กนักศึกษาวิชาเศรษฐศาสตร์เนี่ยได้เรียนวิชาอื่นประกอบไปด้วยอาจจะเป็นในแง่ของกฎหมายหรือว่ารัฐศาสตร์หรือว่าการสื่อสารหรือที่ช่วยในการออกไปหางานให้มัน มีความรู้เฉพาะเจาะจงมากขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้ว ทักษะเศรษฐศาสตร์ที่เรียนเนี่ยมันเป็นเพียงแค่แนวคิดถ้าประยุกต์ไปใช้ไม่ได้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรใช่ไหมครับ ส่วนสำหรับด้าน ระดับปริญญาเอกนะครับคือท่านที่จบเศรษฐศาสตร์มากลับมาเมืองไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็ทำงานให้กับภาครัฐบ้างหรือว่าเป็นอาจารย์สอนหนังสือบ้าง ซึ่งถ้าเป็นทำงานในภาครัฐเนี่ยมีความสำคัญรับผิดชอบต่อประเทศก็ควรจะศึกษาอยู่ตลอด คือไม่ใช่ว่าจบปริญญาเอกแล้ว วิทยานิพนธ์จบแต่ว่างานจบจริงๆแล้วการศึกษามันมีมาเรื่อยๆถ้าเศรษฐศาสตร์มันก็เป็นวิชาที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาฉะนั้นถ้าเผื่อว่าทำงานเกี่ยวกับนโยบายประเทศก็ควรจะศึกษาเรื่องเศรษฐศาสตร์เนี่ยต่อไปเรื่อยๆ ผู้ที่ทำงาน ในมหาวิทยาลัยนะครับอย่างเช่นเป็นอาจารย์สอนเนี่ยก็เดี๋ยวนี้ก็เน้นทำวิจัยก็ควรจะศึกษาต่อเรื่อยๆเพราะว่าถ้าหยุดไปเนี่ยกลับมาศึกษาใหม่เนี่ยมันลำบากเพราะว่าสาขามันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด นั่นก็คือทำวิจัยแล้วก็หน้าที่หลักอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือสอนนักศึกษา สร้างความน่าสนใจให้กับวิชาให้นักศึกษารู้สึกว่าเศรษฐศาสตร์เป็นวิชาที่สำคัญน่าสนใจและอยากมีความรู้ต่อๆไปก็พยายามหาเรื่องที่น่าสนใจมาสอนนักศึกษาครับให้เขารู้สึกอยากเรียนแล้วก็เพื่อที่จะได้เป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่ดีรุ่นต่อๆไป
ขอบคุณมากค่ะ เราเริ่มจะเห็นแล้วนะคะว่าเศรษฐศาสตร์เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็มีประโยชน์มาก นอกจากนี้เศรษฐศาสตร์ยังเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งพูดง่ายๆก็คือมันใกล้ตัวเรานิดเดียวเองค่ะ นอกจากนี้เศรษฐศาสตร์ยังเกี่ยวข้องกับหลายๆสาขาวิชาอีกมากมายด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะเศรษฐศาสตร์นั้นมีความน่าสนใจแล้วก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด เศรษฐศาสตร์นั้นนอกจากที่จะเกี่ยวข้องกับสาขาวิชาต่างๆแล้ว มันยังเป็นตัวหลักสำคัญที่ขับเคลื่อนให้ประเทศของเราเจริญก้าวหน้าได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพของเรานะคะ พร้อมที่จะผลักดันแล้วก็สนับสนุนทรัพยากรมนุษย์ที่จะมีค่าในอนาคต ให้เป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่มีทั้งความรู้ประสบการณ์ แล้วก็จริยธรรม พร้อมทั้งสามารถเป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่ประสบความสำเร็จในสังคมได้ด้วยค่ะสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ดร.ป่านจินดาพงศ์มากนะคะ อาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
สำหรับในวันนี้นะคะ รายการ BU Academic Talk ของเราก็คงต้องลาไปก่อน พบกันในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ